เอาอีกไหม
ไม่อย่าเพิ่ง
อันนี้ของน้อง
อืม
คือกุ้งแม่น้ำบ่
อืม
เนื้อแน่นกว่าเนาะ
มันบ่บ่มีกลิ่นบ่บ่คาวคืออืม
อืม
สวัสดีครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเช่นกับน้องลูกกี้ ได้กุ้งใหญ่มากนะครับ พี่น้องเบิ้งครับ กุ้งลายเสือครับพี่น้อง <laughs> อู้ยครั้งแรกเลยนะครับ พี่น้องนี่ที่ได้กินกุ้งลายเสือปีนเบิบมันสิใหม่
เชนบอกว่าเอาแบบไม่ไหม้ก็เลยเอาแบบไม่ไหม้ให้
เอ้ยแม่
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวคิมแสบสุกุลทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับกี้แฟมิลี่พเชนชาแนล กับแม่เพชร แม่เพชร
กินเที่ยวกับเราบายเพก
กินเที่ยวกับเราบายเพชร
<laughs> โอ้โหสวดสิเปิดหัวได้ครับพี่น้อง เอากะสวัสดีครับ สวัสดี มิตรรักเช่ากินแสบสู้ขู่สุคนนะครับเมื่อนี้ครอบครัวบ่าวเช่นนะครับ
ยืนตรงนี้แหละลูก
มาน้ำกันสามคนเลยนะครับ พี่น้อง เนี่ยครับ ได้กุ้งโตใหญ่ๆเบิ่งครับ
อ่ะน้องลูกกี้
กุ้งลายเสือครับพี่น้องเบิ่งครับโอ้ยครั้งแรกในชีวิตบ่าวเช่นเลยนะครับ ที่ได้กินกุ้งใหญ่แบบนี้นะครับ พี่น้องที่ได้กินกุ้งลายเสือนะครับบ่าวเช่นบ่เคยกินมาก่อนนะครับ อ่าน้องลูกกี้อยากจับโชว์
ใหญ่กว่าแขนลูกกี้เลย
ใหญ่กว่าแขนน้องลูกกี้ครับ อันนี้เอามาเฮ็ดซาซิมินะครับ เดี๋ยวบ่าวเช่นจะ
อืม
อืมอร่อย
อ่าแกะแกะแกะให้ลูกเลย
อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้นะลูก
อร่อย
อันนี้มา ซาซิมินะครับ พี่น้อง
อู้
อู้ดูดูมันกุ้งลูก
สดๆนะครับ
แม่
<laughs> สดแบบจังไหนฮะ
ขอชิแม่
แซ่อัน
แกะเนื้อมันมา
ฟิตมาเนาะ
ขอชิมเนื้อก่อนแม่
<laughs> สดแบบฟิตมา
ครับ เดี๋ยวแม่แกะให้นี่
แม่กี้ได้กลิ่นแล้วจะ จะ
อืม
หอมอ่ะ ได้กลิ่นแล้วหอมเลย
มึงครับ เปลือกบางๆ เขาเอิ่นหยังฮะ
อู้
อืม
เนื้อแน่นมากเลยนะเนี่ย
แม่ไม่แกะเฉยๆแกะให้แต่เนื้อ
โอ้
พี่ขอกินคำเดียว ไม่แม่
อ่ะ
ไม่เอา
นี่ครับพี่น้อง
ไม่เอา
มาครับมาแซ่บๆน้ำบาวเช่นครับ
เอาเนื้อเอาเนื้อ เอาเนื้อ
โอ้ยเบิ่งครับแจว ซีฟู้ดนะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวาน
อร่อยไหมลูก เอาอีกไหม
ไม่อย่าเพิ่ง
อันนี้ของ
อืม
อืม
น้องลูกกี้
ไม่ไม่ไม่อร่อย อืม
กินตัวนี้ก่อน ลูกกี้ไม่กินเหรอลูก
ไม่ไม่อร่อย
อืม
อืม
อร่อยไม่สิ ไม่สิโคตรอ
อืม
ไม่สิครับโคตรอร่อยเลยแต่ก่อนโคตรชอบ
เนื้อแบบนั้น
นี่ นี่ไข่ต้ม อืม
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 หัว
เนื้อแน่นแห้งเนาะ
อืม
แบบซาซิมิหวานจ่วยๆครับพี่น้อง
ชิมหน่อยเด้อ
ลองเบิ่ง
เป็นจั่งใด
แม่แม่ ดูดมันดีกว่า
อืม อืม อืม
ลูกกี้เอาไข่นะลูกมากิน
อืม
อืม
ซาซิมิเนื้อแบบนั้นเนาะ เหนียว อืม กินตัวเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ
ตัวใหญ่แห้ง
อืม
สี่ตัวโล สี่ตัวโล
อืม คือกุ้งแม่น้ำบ่
อืม
เนื้อแน่นกว่าเนาะ
มันบ่ บ่มีกลิ่นบ่บ่คาวเพิ่ม
อืม อืม
มันเลยกิโลได้เนาะ
แม่น
สี่ตัวโลนิดๆ
ส่ำแขนน้องลูกเกด อืม น้ำจิ้มก็แซ่บเนาะ พอดีเลย เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เฮ็ดเอง เฮ็ดเองกินเองครับพี่น้อง <laughs>
อืม เบิ่งหางเพิ่น
อร่อย
อืม มัน เดี๋ยวเอาไว้ก่อน สิกิน อืม นัว
แบบย่างเกลือ ลูกกี้บ่ฮู้จักแนวแซ่บตัวเนี่ย
ลูกกี้เอามานี่ลูก
เอาให้ผมครับ
เอาถ้วยมา
แป๊บนึงนะ
เปลือกบางๆ เนื้อหลายๆค่ะ อืม กินเกลือ อืม
ย่างเป็นแนวไหน
แซ่บ เนื้อก็แน่นคือกัน เนื้อแน่น อันนั้นจะแน่นๆเหนียวๆ ตัวดิบน่ะ
อืม ลองมึงกันนะ โอ้มันกุ้ง
ลูกกี้ บ่ค่อยมักกินกุ้งปานใด
ลูกกี้บ่มักกุ้ง
แต่กี้กินอยู่ค่ะ
แกพี่น้องเบิ่งกันนะ <laughs> แซ่บอีหลีครับพี่น้อง
สมราคา
อืมมันกะแพงเนาะ
อืม
อยู่ยักอยู่ย้อนอยู่ครับส่วนสิซื้อได้ <laughs> เอาดนดนเทื่อ
เอาขี้เพิ่นออกนำ
ดนดนครั้ง
นานๆครั้ง <chuckles>
อืม อ๋อนานๆครั้งบ่
แม่น
<laughs> ดนดนครั้งว่าท่าน เบิ่งครับพี่น้องโอ้
แม่ครับ
ครับ
ขอ ขอเนื้อหน่อย
ลูกกี้จะกินใช่ไหม อ่ะมากินมา
หืม ยาวไปมัน
อืม
หมากินบ่ได้ครับ ถ้าลูกกี้ไม่กินก็คือเดี๋ยวพ่อกับแม่กิน กินไหมเนี่ยเอาไหมหมดแล้วเนี่ย หมดเลยว่าท่าน <laughs> เพิ่นบ่มักกินกุ้งครับมีแต่เสียวไปหมาอย่างเดียว
อืม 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 สองตัวก็เริ่มอิ่มแล้ว อิ่มบ่
อืม
อืม อืม อืม <chuckles>
บ่อิ่มก็ต้องอิ่มตัวอันเบิดล่ะ
อิ่ม
แต่ว่าอิ่มครับพี่น้องตัวใหญ่แห้ง
แม่เพชร ไหนแม่เพชร
เนื้อก็แน่น
แม่เพชรแม่เพชรไหนแม่เพชรบอกว่ากินตัว เดียวก็อิ่มแล้วแต่ตอนนี้กี่ตัว
อืม
สองตัวลูก
สองตัวบอกว่า
โอ้ยลูกก็ได้เนาะ
แม่ดูสิครับแม่แม่ผมบอกว่ากินตัวเดียวก็อิ่มแล้วแต่ดูก่อนสองตัว
<laughs>
กองเข่าเอามาไว้บ่ได้กินเลย กินแตะกุ้งก็อิ่มแล้วครับ
ยังเหลือหัวอีกมีมัน อืม
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ แม่ผมจับมันก็กินเปลือก แม่ครับ แม่ หมาหมาก็กินเปลือกกุ้งเปลือกไข่ก็ได้เหรอ กินเลย ครับครับ
แซ่บหลายจนบ่ปากบ่เว้า
คักหลาย ครั้งแรกเลยครับพี่น้อง คันบ่ได้เฮ็ดคลิปก็สิบ่ได้กินเนาะ
เคยกินแต่โตน้อย
อืม
โตน้อยก็ว่าแซ่บแล้ว มาเจอโตใหญ่
แต่ว่าเป่าเช่น เทื่อแรกเลยครับ ไปกินอยู่ไส
อยู่ จันทน์
ไปอั่น สัมมนาครับที่ทำงานบ่
อืม
อืม
อยู่
คักหลาย
แมงวันกับซีฟูดนี่ของคู่กัน
อืมสร้างมัน <laughs>
อืม
แบบดิบก็แซ่บอีกแบบ มันจะเหนียวๆนึบๆดี แบบสุกนี่ก็คักคือกัน
อืม
หวานจ่วยๆ <laughs> สมราคาอยู่เนาะ
มันแบบแซ่บ อืม
อืม
เรียกคน
อืม เอาซีฟูดใส่ อืม มันแซ่บคัก อืม
ไหนบอกว่ากินตัวเดียวก็อิ่มแล้วนี่มันสามแล้วนะจ๊ะ
หัวกุ้งลูก
สามแล้วนะจ๊ะ
ต้องกินให้หมดเหลือไม่ได้ครับ แพงมาก
เชน ไม่
<laughs>
ไม่เชนอะกินเลย
เชน
ๆเช่นว่าเป็นเซียว
<laughs> แม่นลูกหรือแม่นหมู่
อืม
<laughs> พ่อเชน
เชน
อืม
แล้วหมดแล้ว
หัวเพิ่นนี่อย่าเอาถิ้มเด้อค่ะ มันอยู่ในนี่ล่ะนี่ อืม
พุ่นแก้พุ่น
เดี๋ยว มันยังมีอยู่ อืม อืม ตัวนี้มันหลายค่ะ
อืม
หัวตัวนั้นกินแล้วบ่
ก็อิน
เรียบร้อยแล้วอืม
กออินอกินลูกไม่ใช่กออินกิน โอ้ยนี่ เอาบ่
อ๋อ
ก็อิน
กออินอกิน
ก็กิน มามีมามีแป๊บนึงแป๊บนึง มามีแป๊บนึง เอาช้อนมานี่ ราดซีฟู้ดลงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะทำเอง
แม่ราดซีฟู้ดลงด้วยครับ ทำไมราดซีฟู้ดลงอ่ะ
อืม ได้แล้ว อืม อย่าไปทำเขาลูก อย่าไปจับ อืม อิ่มอีหลี
ไม่ไหวเหรอ
หันหน้าเข้ามาเห็นพี่
อืม คักหลาย
<laughs> ลูกกี้ครับ
<laughs>
อู้ นี่เด้ เราก็เห็นแตง
อืม
ใส่อะไรลงมา
บ่ให้เหลือ
เช่น เขียนใครอะไรลงมา
น้ำกุ้งลูก
พ่อแกะหัวกุ้ง
สีแดงสีเลย
แซ่บ อืม มันกุ้ง
อ่ะ
ซีฟู้ดสุดยอด
ผู้ใดเฮ็ด
ใครทำ
อืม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 
ใครทำน้ำจิ้มซีฟู้ดลูก
อืมอืม
เอาสุดยอดอีหลีครับพี่น้อง ลูกกี้หืมกวนตะกับหมา <laughs> มันสิกัด
อืม
แสบครับเนาะ
อืม
แสบหลายเอาเดือนละเทือครับพี่น้อง โอ้มาเป็นเดือนละเทือ
ปี
ครั้งแรกละครับเนี่ยของบ่าวเช่นเลยนะครับที่ได้กินกุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันจักมันกินแซ่บบ่แซ่บล่ะครับจักมันกินคือบ่คือ <laughs> เพราะว่าบ่เคยกินครับพี่น้องจักมันเขาเจ้ากินแนวใดแต่ว่าก็ได้เบิ่งเขาเจ้ากินผ่านๆมานะครับเฮาก็มาลองเบิ่งเห็นผู้นั้นผู้นี้กินเป็นตาแซ่บเนาะก็มาเฮ็ดกินเองลองเบิ่งครับซื้อกุ้งเพิ่นมาอ่าไปซื้อเอาอยู่อุบลหมดครับพี่น้อง
สี่ตัว
แมนซีโต โอ้แพงอยู่ครับพี่น้องยายบอกราคาเถอะ <laughs> หากินยากแถวบ้านเฮาเอาเมื่อนี่ก็เอาบรรยากาศ อีสานบ้านเฮานะครับบ่าวเช่นกับมากับครอบครัวนะครับ มากับแม่น้องลูกกี้มากับน้องลูกกี้นำแต่ว่าน้องลูกกี้ก็ดื้อแห้ง <laughs> บ่ค่อยเข้าคลิปแล้วครับกูเมื่อเนี่ย เอฟ ซี ก็ถามหาอยู่ว่าสั่นน้องเพิ่นบ่ยอมเข้า
เดี๋ยวนี้เริ่มบ่เข้ากล้องแล้วค่ะถ่ายรูปก็บ่ก็บ่อยากให้ถ่ายล่ะ
อ่า อยากอายกล้อง อืมกินกะจับจับแจบแจบเพิ่นก็อิ่มนะครับ ในวัยกำลังกำลังยืด <laughs> กี่ขวบแล้วน้องลูกกี้
ห้าขวบ
ห้าขวบกว่าครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครอบครัวบ่าวเช่นก็เสียไว้ซ้ำนี่เนาะครับพี่น้อง อ่า ลองเบิ่งครับถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่ากินบ่สุภาพกะคอมเมนต์มาบอกครับพี่น้องสิได้ปรับปรุงนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้อง
ติชมได้ค่ะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ